สรุปผลการดำเนินงาน ไตรมาส หนึ่ง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย บริหารงานโดย นางสาวจิรวรรณจันทชัย ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสุโขทัย ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเมืองสุโขทัย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.อำเภอศรีสำโรง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีสำโรง ได้ดำเนินงานดังต่อไปนี้ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาขั้นพื้นฐานที่ลงทะเบียนเรียน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประถมศึกษา จำนวน สิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สองร้อยหกสิบแปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สามร้อยแปดสิบหก คน รวมทั้งสิ้น จำนวน หกร้อยเจ็ดสิบ คน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สกร.อำเภอศรีสำโรง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดสารเสพติด และอบายมุข สกร.อำเภอศรีสำโรง เป้าหมาย จำนวน หกสิบห้า คน ดำเนินการได้ หกสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย โครงการฝึกอบรมเสริมสร้างทักษะทางด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา สกร.อำเภอศรีสำโรง เป้าหมาย จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ดำเนินการได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละร้อย โครงการค่ายอบรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และคำสอน สร้างจิตสำนึกป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน และประพฤติมิชอบ สกร.อำเภอศรีสำโรง เป้าหมาย จำนวน สี่สิบ คน ดำเนินการได้ สี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละร้อย โครงการฝึกอบรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ สำหรับนักศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แบบ Active Learning บน Digital Learning Platform เป้าหมาย จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน ดำเนินการได้ จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน คิดเป็นร้อยละร้อย โครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การขับเคลื่อน ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ในรูปแบบฐานการเรียนรู้ เป้าหมาย จำนวน หนึ่งร้อย คน ดำเนินการได้ จำนวน หนึ่งร้อย คน คิดเป็นร้อยละร้อย กิจกรรมพัฒนาบุคลากร สกร.อำเภอศรีสำโรง โครงการการขับเคลื่อนพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาให้มีคุณภาพและยั่งยืน เป้าหมาย จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ดำเนินการได้ ยี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด และการเขียนรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เป้าหมายจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ดำเนินการได้จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย โครงการสถานศึกษาปลอดสารเสพติดและอบายมุข สกรอำเภอศรีสำโรง เป้าหมายจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ดำเนินการได้ ยี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน อาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ เป้าหมายจำนวน สองร้อยหกสิบ คน ดำเนินการได้ สองร้อยสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดห้าสาม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ เป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด คน ดำเนินการได้จำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดสามห้า การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมายจำนวน ห้าสิบสี่ คน ดำเนินการได้จำนวน ห้าสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละร้อย กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีสำโรง ได้ดำเนินกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ตามแนวทางการขับเคลื่อนของนโยบาย การส่งเสริมการอ่านของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และแนวทางการดำเนินงานของห้องสมุด เพื่อมุ่งพัฒนาสู่การเป็นห้องสมุดมีชีวิต ที่สามารถตอบรับกระแสของความเปลี่ยนแปลง พัฒนาแหล่งเรียนรู้ ให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการอ่าน พัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้กับผู้ใช้บริการ สกรอำเภอศรีสำโรง จึงได้จัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชน บ้านหนังสือชุมชน หน่วยบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่หรือรถโมบาย อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน และโครงการห้องสมุดประชาชนสำหรับชาวตลาด